สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Niminnails กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี Mini How to เล็กๆที่จะมาสอน ซึ่งก็คือ Laser nail นั่นเอง Laser nail ก็คือการ ฝังฟอยล์แล้วก็จะเป็นวิบแวบวิบแวบอย่างนี้นะคะ ที่เกาหลีเขาฮิตกันไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ไอเราก็ซุ่ม หาวิธีทำจนคิดว่านี่เป็นวิธีที่โอเคที่สุดแล้ว ก็เลยจะมาลองมาสอนทุกคนดูนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือให้ทาสีพื้นก่อนนะคะ วันนี้สีพื้นที่ใช้ก็คือสีขาวกะทิ ถ้าเกิดเราใช้สีขาวอันนี้เนาะ เป็นพื้นเลยเราก็จะได้แบบนี้นะคะ คือมันจะออกใสๆหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีสีรองพื้นน่ะ มันก็จะมีมิติเพิ่มไปอีก อันนี้สีรองพื้นที่ใช้เป็นสีชมพูไซรัปกับสีเหลืองนะ มันก็จะดู มีมิติมากกว่าเดิม ถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกเอา แต่ว่าวันนี้เราจะ ทำพื้นสีชมพูให้ดูค่ะ เริ่มจากทาไซรัปสีชมพูที่ ข้างหนึ่ง ทาให้ กึ่งหนึ่งนะคะ กึ่งหนึ่งของเล็บ แล้วก็ใช้พู่กันเบลนค่ะ วันนี้จะใช้พู่กันแบบนี้เบลน เกลี่ย ง่ายและเร็วดีค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เข้าอบเลย 30 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีไซรัปสีฟ้านะคะ อีกข้างหนึ่ง อันนี้มันออกแบบว่าเป็นฟ้าเขียวๆนะคะ ไม่ใช่ฟ้าแบบ ฟ้า ท้ายถึงตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ค่อยๆใช้พู่กันเบลน ก็จะได้ประมาณนี้ มันจะมีจุดที่สีชมพูกับสีฟ้า อยู่ด้วยกันนะคะ เสร็จปุ๊บเข้าอบ 60 วินาทีค่ะ เสร็จออกมาแล้วให้เราทาท็อปบางๆ1รอบนะคะ เพื่อเตรียมที่จะ ขัดผงออโรรา ชิบ แล้วก็เบนให้พื้นผิวมันเรียบด้วยค่ะ ถ้าเกิดผิวเล็บมันไม่เรียบแล้ว เราไปขัดผงมันก็จะ ขรุขระขรุขระ นะคะ เข้าอบ 30 วินาทีพอค่ะ ผงขัดที่จะใช้วันนี้เป็นออโรราสีชมพูเหลือบ เหลือบม่วงเปล่าไม่แน่ใจ หรือเหลือบเหลือง ขัดเลยค่ะ ใครสะดวกใช้นิ้วขัดก็ได้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องฟอยล์ก่อน ฟอยล์ที่ใช้ที่เห็นในคลิปของช่างเกาหลีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใช้ฟอยล์แบบบ้านเรานะคะ ฟอยล์แบบบ้านเราจะเป็นแบบนี้เนาะ ฟอยล์ออโรราใช่ไหมคะ อ่ะ นี่อย่างนี้ ซึ่งมันเป็นฟอยล์ที่ไม่แข็งตัวค่ะ เขาเรียกอะไรไม่คงรูปเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างที่เกาหลีเขาใช้แผ่นฟิล์มค่ะ แผ่นฟิล์มออโรรามันก็จะแข็งกว่า กระดาษพวกนี้ มันก็เลยจะทำให้ง่ายต่อการทำเล็บเลเซอร์ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีอย่างนี้เราก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้ฟิล์มอันนี้นะคะ สิ่งสำคัญในการติดก็คือจะต้องพยายามหาฟอยล์ที่เรียบที่สุดนะ อันนี้ก็ยังไม่เรียบพอเนาะ แล้วก็ไม่ให้ใหญ่เกินไปนะคะ นี่ลองเทียบได้เลย จากนั้นเราจะใช้ท็อป 3D ท็อปปั้นนูน ทาลงไปตรงกลางค่ะ เคยลองผิดลองถูกมานะคะ ใช้แค่เจลไปแล้ว เพราะว่ามันนูนๆอะเนาะ เราก็คิดว่ามันจะใช้ได้ แต่ว่ามันใสไม่พอค่ะ การทำเล็บแบบนี้มันสำคัญที่ความใส ความเงาเนาะ ก็เลยมาจบที่ท็อป 3D หรือว่าเจลต่อแบบใสอะค่ะ ทาให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้ ต่อมาคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการวางฟอยล์นะคะ เราจะเริ่มวางจากตรงกลาง อย่ากดแรงนะคะ พยายามอย่าให้ยับ แล้วก็เข้าอบ 60 วินาทีค่ะ เราจะได้แบบนี้เลย สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือฝังค่ะ แต่ว่าฝังในที่นี้คือทำให้ฟิล์มไม่ใช่สีฟอยล์ของเรามันนูนขึ้นมาอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ฝังทั้งหมด ให้มันนูนมีมิติก่อน ใช้ ท็อปที่ดีเจ้าเดิมค่ะ ชื่อ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากนะ ใช้ ทั้งแบบเป็นขวดทาสะดวกดี หรือเป็นกระปุกเลย ใช้ทั้งสองอันเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้เหมือนเม็ดนูนๆขึ้นมานะ เข้าอบ60วินาทีค่ะ และแล้วนะคะ เราก็จะได้เม็ดนูนๆแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เล็บมันก็จะหนาๆหนาๆหน่อยนะคะ ต่อไปทีนี้เราก็ ทาเคลือบ นูนทั้งหมดเลย ถมทั้งเล็บนะคะ ไป ชะแดงเรียบร้อยค่ะ นี่ น้องหนานูน หนานูนมากๆ หวังว่า สิ่งที่สอนไป วันนี้จะได้เป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนบ้างนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิป ของ Niminnails ไว้ด้วยแล้วคราวหน้านะคะ เราจะมาทำเล็บอะไรกัน จะมาสอนอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ